สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับช่องมิ้นท์ Boonnisa เองค่ะอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมิ้นก็จะมาอ่านเรื่อง ยัยตัวร้ายสั่งให้ฉันเป็นแม่เลี้ยงตอนที่สองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย ก็ถ้าเกิดมีเสียงอะไรแทรกซ้อนเข้ามามิ้นก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เจซี่ ฉันรอเธอติดต่อมานะ ได้ยินไหม ฉันเชื่อใจเธอ เดซี่ อย่าลืมฉันนะ แง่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 ฉันจะรอเธอ เจ้าหมอนั่นที่เอาแต่ร้องไห้งอแง ที่มีชื่อว่าโพลิป เดซี่ เขาเป็นดั่งติ่งเนื้อในลำไส้ใหญ่ colon อะไร colon อะไรไม่รู้ colon polyp เออ เขาบอกว่า polyp โอเค colon polyp เหมือนชื่อของเขา เจ้าหนุ่มที่ใครๆก็ไม่ต้อนรับ มาเป็นเพื่อนคนแรกของฉันตั้งแต่ได้เข้ามาอยู่ในโลกแห่งนี้ ขอย้อนเวลากลับไปสักนิด ช่วงก่อนที่ฉันจะเจอกับยุคเฮนสตัส ขอโทษนะคะ คือน้องหมามันเจอน้องแมว ก็ขอโทษกับเสียงที่รบกวนด้วยนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ เดซี่ สะดุ้ง เดซี่ อะไร เกิดเรื่องใหญ่แล้ว อะอะไรเนี่ย อย่าเข้ามานะ ผลัก อืม อืม อืมเต็มหน้าเลยค่ะทุกคน อืม บอกฉันจากตรงนั้นแหละ ลูซ่า กะก็ได้ คือฉันต้องพาท่านแม่ย้ายบ้านแต่ไม่มีเงินพอ ฉันพยายามรวบรวมเงินมาจากทุกทางแล้ว แต่ก็ยังหาเงินมาไม่พออยู่ดี บ้านที่ฉันอยู่ตอนนี้ก็เป็นบ้านที่จ่ายเงินก้อนใหญ่เพื่ออยู่ระยะยาวและไม่สามารถขอเงินค่าประกันคืนมาก่อนกำหนดได้ พึมพำพึมพำ เพราะฉันไม่มีเงินก็เลยยังย้ายบ้านไม่ได้ ท่านแม่ก็กำลังป่วย ฉันเป็นกังวลมากจริงๆ ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว หน้านางเอก ขนลุกมากเลย <sighs> เดี๋ยวนะ นายคิดว่าที่นี่จะมีเงินให้นายก็เลยมาพูดแบบนี้กับฉันเหรอ หือ น้ำตาน้องเดซี่ฉันเสียใจนะ นี่คือหน้าของคนที่เสียใจมากเรื่อยๆรอยตีน้ำตาเลย คือคุณเสียใจมากเลยเหรอคะ เป็นเพื่อนกันแท้ๆแต่ฉันพูดเรื่องนี้กับเธอไม่ได้หรือไงเธอเป็นคนเย็นชาแบบนี้เองหรอกเหรอ หนูจะมาหลอกเอาตังค์เขาเหรอลูก ในช่วงเวลาที่ฉันลำบากแม้แต่เขาพูดปลอบโยนอย่างอบอุ่นให้กับฉันเธอก็ยังไม่มี ให้กับฉันก็ยังไม่มีเธอทำแบบนี้ได้ยังไง ฉันรู้สึกเหนื่อยเหลือเกินเดียวดาย ไม่สิคนที่เหนื่อยคงจะเป็นท่านแม่ของฉันที่กำลังป่วยใช่แล้วฉันจะมาพูดเรื่องนี้กับเธอทำไมกัน ท่านแม่ที่น่าสงสารของฉัน นี่ โพลิปหยุดร้องได้แล้วหยุดร้องไห้แล้วเอาอันนี้ไป นี่อะไรเหรอเดซี่ วิบวับ หูหูสวยมากเลยอ่ะ สวยมาก เฮ้อ เดซี่ อ้าย อุบ โดนแหละ ดูไม่รู้เรื่องอ่ะ อ๋ออ๋อโดนมือเดซี่ดันหน้า ดูซูดูดูดูเลย เดซี่ซึ้งใจจังเลย คิดมือคือเธอลึกถึง เต็มหน้า จริงด้วยโดนมือ อย่าพูดอะไรหน้าขนลุกแบบนั้นนะ นี่จะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายฉันคิดแค่อยากจะช่วยนายก็เท่านั้นเพราะฉะนั้นฟังให้ดีนะ คนชนชั้นคนชนชั้นยากจน อย่างนายกับฉันถ้าถือสร้อยนี้สร้อยนี่ไปขายแล้วก็มีหวังถูกสงสัยว่าแน่ว่าเป็นสร้อยที่ขโมยมา อือ อืออืออือ ไอ้งามดกัดมดกัดอะไรเยอะขนาดนี้แล้วมดมันเข้าใจมด หนูไม่เอามดนะ เพราะฉะนั้นนายจะเอาไปขายที่ร้านค้าอัญมณีไม่ได้ เอาไปขายที่ไหนก็ได้แม้จะขาดทุนนิดหน่อยก็ต้องยอมเข้าใจไหม วิ้งโอ้โหตาเป็นประกายเลยลูก อือ เดซี่ฉันจะทำตามที่เธอบอกขอบใจมากนะขอบใจจริงๆ และในตอนนี้ ฉันเลยว่าไอ เออคิดก็เอาเองนะคะ นี่ไม่มีเซนส์ฟังหูซ้ายทะลุหูขวา จึก เขาบอกว่าต้องการเงินด่วนเพื่อไปซื้อรถม้าให้กับแฟนสาวของเขาน่ะ ห้องอะ อะไรนะคะ อะไอไอเอ้ย เรื่องน้อยๆนั่นไม่สำคัญหรอก บอกฉันมาว่าเธอไปเอาสร้อยทองนี้ มาจากที่ไหน วิวัฒน์และเรื่องนั้น มาจากการประมูลค่ะฉันรวบเงินเงินฉันรวบรวมเงินทั้งหมดที่มีเพื่อซื้อมันมาค่ะแต่ไม่ใช่การประมูลในตลาดมืดอะไรแบบนั้นแน่นอนค่ะ การประมูล การประมูลคือการขายสิ่งของที่มีคนหลายคนต้องการหากใครเสนอราคาที่สูงที่สุดเป็นผู้ที่ได้ไป จักรวรรดิพอนติพูเป็นศูนย์กลางแห่งการค้าขาย ในเมืองแห่งนี้มีการเปิดประมูลสินค้าอยู่หลายครั้งในแต่ละวัน ไอ้เจ้าค่ะ เอาโชครับ พอถึงสุดสัปดาห์แม้แต่ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาอย่างฉันก็ถือเงินไปนิดหน่อยและก็สามารถยืนมองเขาประมูลกันแบบสนุกสนุกได้แล้ว แน่นอนว่าส่วนใหญ่สิ่งของที่ประมูลได้มาจะเป็นของที่ราคาไม่แพงนัก ไม่แพง นักทั้งนั้นเออ แต่บางครั้งก็มีคนเอาสิ่งของล้ำค่าประมูลในราคาถูก น่าแปลก เจ้าของเก่าของสร้อยนี้เพิ่งจะจากโลกใบนี้ ได้ไม่กี่วันซึ่งการประมูลทรัพย์สินของผู้ตายนั้นเป็นงานประมูลเล็กๆที่จัดขึ้นโดยมีคนไม่กี่คนที่รู้และน่าจะประมูลจบไปอย่างรวดเร็วนะ สามัญชนที่ไม่มีไม่มีความเกี่ยวข้องกลับได้เข้าร่วมการประมูลโดยบังเอิญและสุดท้ายก็ชนะการประมูลโดยจ่ายเงิน ทั้งหมดที่มีอยู่งั้นเหรอ และเรื่องนั้นเรื่องนั้นฉันพอฉันรู้ เนื้อเรื่องของนิยายเรื่องนี้ทั้งหมดแล้วแล้วไงล่ะคะ ฉันจะพูดกับเขายังไงดี ถ้าเธอต้องการจะทดสอบความอดทนของฉันแล้วก็ ฉันจะรับฟังด้วยความจริงใจไหนลองเล่าให้ฟังอีกทีสิ หรือว่าจะต้องให้จับขังคุกโทษฐานลักทรัพย์ถึงจะยอมเปิดปากพูดได้น่ะ เฮ้อ มาไม่นะ มาถึงขั้นนี้ขั้นนี้ก็ไม่มีอะไรจะต้องเสียแล้ว แทนที่จะพูดโกหกไปเรื่อยเปื่อยแบบนี้ ตั้งแต่นี้ไป ฉันจะเล่าสิ่งที่ฉันรู้ให้ทราบทุกอย่างค่ะท่านยุค ดี ยอดเยี่ยมจริงๆ ในบทที่หนึ่งมันคือทุกสิ่งเกี่ยวข้องกับนิยายชีวิตเรื่องนี้ค่ะ มีคำอธิบายมากมายเกี่ยวกับตัวละครหลัก ที่ชื่อเพียต้าอินสตัสค่ะ อุ๊ย ว่าไงนะ ฉันควรจะเล่าเรื่องย่อให้เขาฟังก่อนไหมนะ ใช่แล้ว ฉันตั้งใจไว้แล้วว่าจะเล่าเรื่องให้ฟังทั้งหมด ฉันได้เล่าเรื่องทั้งหมดอย่างหมดเปลือก เพื่อให้เขาเชื่อในสิ่งที่ฉันพูด ทั้งเล่าความลับของท่านยุคและรื้อฟื้นความทรงจำที่แม้แต่เจ้าตัวเองก็ลืมไปแล้ว จนกระทั่งตะวันตกดิน ช่างน่าตกใจ เอออันนี้ก็ไม่รู้นะคะว่าต้องทำเสียงอะไร เพราะไม่รู้ว่าท่านยุคพูดหรือว่าเดซี่พูดนะคะ ที่จักรวรรดิแห่งนี้กลายเป็นโลกที่อยู่ในหนังสือ สนุกจริงๆ เขาเชื่อสินะ อย่างน้อยก็ผ่านไปผ่านขั้นวิกฤตไปแล้ว หากมีเรื่องอะไรที่สงสัยสามารถถามมาได้เลยนะคะ ตุบ ไว้ใจฉันได้นะคะ หนังสือมีชื่อว่าอะไร เคว้ง เออ คือว่าสาสาเหตุที่ลูกสาวของท่านยุคนอนบนสวนฟักทองค่ะ น่าแปลก ลูกสาวฉันไม่น่าจะมีธุระธุระอะไรที่ต้องไปแถวไร่แถวนานะ ท่านพ่อคะ ไม่ได้มีความหมายแบบนั้นนะคะ เออ ถ้าฉันไม่แต่งเรื่องนี้ ถ้าฉันไม่แต่งชื่อเรื่องขึ้นมาแบบนั้น มันจะไม่น่าสนใจนะสิคะ ไม่เคยได้ยินเรื่องที่มีปีศาจกลายมาเป็นเชฟและทำและตัวละครที่นางร้ายสั่งให้นางเอกเป็นพระ ไปพระราชินีหรอคะ คงจะไม่เคยได้ยินสินะคะ รู้สึกอายชะมัดที่เป็นนิยายที่ฉันแต่งเองแท้ๆ แต่น่าอายสุดๆ <laughs> ใช่แล้ว คนที่แต่งนิยายเรื่อง สาเหตุที่ลูกสาวท่านยุคนอนยั่วยวนบนสวนฟักทอง นั่นก็คือฉันเอง ฮ่าฮ่าฮ่านั่นสินะคะ ทำไมฉันถึงตั้งชื่อเรื่องไปแบบนั้นล่ะคะเนี่ย และฉันก็ได้เข้ามาอยู่ในนิยายที่ฉันเขียนขึ้นเอง โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอลากันไปแค่นี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลากันไปแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย